กบกินเดือนเตะโอ้กบกินตะเวนอันคันกบกินตะเวนนี่มันต้องมาเคาะเหล้าเคาะอีหยังนี่
บ่อือแต่แนวเว้าเด้
เอาอีหลีตั้งแต่กี้อันกบกินตะเวนแม่นบ่กะพอแต่สิมืดแม่นบ่กะแล่นไปหาเคาะเหล้าให้เขามันให้เขาเต็มเหล้าเด้ออิหยังซี้นะเคาะกระเป๋าเงินเตะกระปิบปิ้งไก่แบบหอมห่วยๆเข้ามาในรถเลยครับผม
ภาษาแหมบางเที่ยเจ้าก็เว้าอีหยังที่มันแบบ คนภาคกลางฟังได้นำแหน่
อ๋อ
เจ้าเว้าอีหยังเขาเจ้าแม่งมีจะขี่ตกที่นอนติ
จบ อาจอาจมาขับรถซาวเด้ซาวไปก่อนขับเลยไปก่อน
ซาวอีหยังอีกซาวนี่แปลว่าหยัง
ซาว ขับเลยขับเลยซอย ครับครับไปเบิ่งก่อนจังซี่นะซาวไปนะเดาไปจังซี่แหมไม่เข้าใจคำว่าสาวเหรอ
ภาษาลาววันละคำบ่กับคุณลุงบ่หน้าอกอูแปลว่าอะไรบอส
หน้าอมโอมันก็เฮ็ดหน้าเฮ็ดโอโลจังซี้หน้าคือจั่งหน้าบ่มีความรู้สึกจังซี้แหมหน้าบ่ยิ้มบ่หัว
เฮ็ดหน้าพร้อมแม่ประเด็น
แบบหน้าเดียวจังซี้นะเสียใจก็หน้าแบบนี้ดีใจก็หน้าแบบนี้อะไรประมาณนี้
อืม
เฮ็ดหน้าโอโลหน้าบ่มีความคิดแหม
อืม
เซเวก็คืออ้าปากขึ้นหน้าเซเวเฮ็ดหน้าอมโอหน้าโซโลหน้าคือหน้าหมดความคิดจังซี้หน้าโซโล
เฮ้ย
จริงๆภาษาอีสานเรานี่ก็จะแม่นหลายอย่างเนาะทั้งๆที่มันความหมายเดียวกัน
พ่อผู้บ่าวไทบ้าน คุณลุงเลาก็เป็นผู้บ่าวไทบ้านเนาะผู้บ่าวไทบ้านของแท้
โอ้ก็บ้านนอกเนาะสารคามน้ำบ่ต้องอาบบ่ได้อาบอีหลี
สรุปไม่ได้อาบน้ำเหรอคะ
พี่สวยคิงอยู่
ไฟคิงคือหยังอาเช็ดตัว
เอาน้ำลูบเนี่ยเอาน้ำลูบเนี่ยเออเช็ดตัวมันก็คือเช็ดตัวเนี่ยแหละสวยคิงมันก็คือแบบเอามือเนี่ยมีน้ำขันเดียวก็เอามือไฟไฟมาสวยสวย
เอาน้ำลูบ เริ่มลึกแล้ว
งงไปอีก
เริ่มลึกแล้วค่ำ
งงไปอีก มีขันใบเดียวก็ ไปหลุมน้ำขึ้นมาไปหลุมมาจากตุ่ม หลุมขึ้นมาแล้วก็ เอาเอามือ เอามือ
วัด โจก ต้องลอง
เออเอาเอามือทำเป็นต่องหล่องแบบนี้แล้วก็ไปโกบเอาน้ำขึ้นมา
โอ้ยโกบ
สวยสวยสวย
โกบ
ขักโกบอยู่ดี
เกาค่ะโกบ
สวยคิง เอา มันเอามูเจ้าบ่หูอีหลีเตมันต้องมีผู้หูล่ะ
นี่
มึงมีแต่คนหัวขวนข่อย
รับบทตลกเล่นตลก
เราก็เอามือไฟไฟมาใส่หน้าใส่ตามร่างกายเราน้ำมันน้อยใช่ไหมล่ะ
อืม
ไฟไฟมาสวยสวย